ค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำสไลม์สูตรฟรุตตี้กัมมี่นะคะ สูตรที่คิดเอง อุปกรณ์แรกกาว ที โอ เอ น้ำยาสไลม์กลีเซอรีนบอแรกซ์หนึ่งส่วนน้ำสามส่วนนะคะ ช้อนตวง แป้งเภสัช ไม้พายใช้เป็นไม้ไอติมก็ได้นะคะ สีค่ะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ อย่างแรกเรามาเริ่มเทกาวตามปริมาณที่ต้องการนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เทกาวกับสีรวมกันแล้วนะคะ เรามาคนกันเลย ถ้าใครมีกาวใส่ก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ แต่เราไม่มีกาวใส่
ทำไมไม่กลมทำไมไม่กลมเลยอ่ะ
คนให้เข้ากันแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใส่แป้งเภสัชลงไปนะคะ ใส่ไปประมาณ หนึ่งถึงสี่ ส่วนค่ะ คนให้เข้ากันแล้วเนื้อจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใส่กลีเซอรีนบอแรกซ์ลงไปค่ะ เค้กใส่ไปเจ็ดหยดนะคะ ถ้าคนเข้ากันแล้วจะได้เนื้อเป็นอย่างนี้ค่ะ เนื้อมันอาจจะติดมือนะคะ เพราะเราไม่มีเบบี้ออยล์ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย